ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เรามาจัดส่งคราดนะครับ ติดผานรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นโครงผานของรุ่น 40 แรงนะครับ ผานตัวนี้จะใส่ได้ตั้งแต่รุ่น 34 แรง 36 แรง 40 แรงนะครับ ก็คราดก็เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับตัวใบ 22 นิ้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านนากลางนะครับตำบลหนองหลักนะครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นการติดตั้งนะครับคราดติดผานรถไถตัวนี้นะครับ เป็นผานDH 225E Heavy Plus นะครับตาช้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการจับยึดเลยนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับ ก็จับยึดตามที่ผมติดตั้งให้ดูเลยนะครับ ก็ขันน็อตล็อก 4 ตัวไม่ต้องเชื่อมหรือดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนของสันกระดูกด้านล่างเห็นไหมครับนี่ผานรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีสันกระดูกยาวทั้งแถบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงผานของ NASA นะครับ CMT นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ก็ขอให้เป็นผานพวนนะครับ ผานพวนก็มีตั้งแต่ 5 ใบ 6 ใบ 7 ใบ 8 ใบนะครับ ในส่วนผานบุกเบิก 4 ใบ 3 ใบก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการติดตั้งเลยนะครับ ว่าเราจับยึดตรงไหนนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเรากำลังติดตั้งนะครับ ก็ขันน็อตล็อกยึด 4 ตัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อมหรือดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ ลักษณะการพับขึ้นก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็ดึงลงนะครับ ดึงลงนะครับด้านล่างนะครับ ในส่วนการออกแบบของสปริงนะครับ การทำงานของสปริงนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะดึงนะครับ สปริงก็จะดึงล็อกไม่ให้คราดเนี่ย เวลาเราวิ่งไปเนี่ยครับนี่ร่วงหล่นลงมาเวลาเราไม่ใช้งานนะครับ มันก็จะมีสปริงซ้ายขวาดึงล็อกไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราดึงลงนะครับ ดึงคราดตัวนี้ลงมาด้านล่างเนี่ยครับ มันจะทำให้สปริงนะครับ กดเข้าหาผานไถนะครับสปริงกดเข้าหาผานไถ เสร็จแล้วมันจะทำให้ดินเนี่ยครับตำแหน่งที่สูงเนี่ยคราดเขาก็จะอุ้มดินไปเกลี่ยลงตำแหน่งที่ต่ำนะครับ ก็ในการตั้งฟันนะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ 4 ระดับนะครับในการตั้งฟันเดี๋ยวผมจะตั้งที่ผมมาส่งอุดรธานีเนี่ยผมเห็นลักษณะดินแล้วนะครับว่ามันจะอุ้มน้ำนะครับ ดินอุ้มน้ำเปียกๆนะครับ ผมก็จะตั้งให้อยู่ฟันตำแหน่งที่2นะครับ นี่ตำแหน่งที่2นะครับ ก็ดินค่อนข้างเปียกแฉะนะครับ ถ้าดินเปียกน้ำมีน้ำเลยนะครับ เราก็ตั้งรูที่1นะครับ เพื่อจะให้ฟันเนี่ยมันลงเยอะๆ แล้วก็ปล่อยดินออกเร็วนะครับ ผมจะตั้งรูที่ 2 ไว้ให้ลูกค้าทั้ง 3 ท่านที่ผมมาติดตั้งนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ โทรสอบถามผมได้เบอร์โทร 0887478136 ภาคเหนือภาคใต้เราสามารถจัดส่งได้หมดนะครับ ทุกจังหวัดนะครับในการติดตั้งนะครับก็ง่าย ๆเลยนะครับ เราขันน็อตล็อก 4 ตัวนะครับ วิธีการ กะระยะ มันก็อยู่ในขาของมันอยู่แล้วนะครับ ที่เราทำมาออกแบบมาตรงสเปคกับโครงผานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมหรือดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องไปตัดนะครับ ไม่ต้องไปต่อขานะครับ เราทำอุปกรณ์มาได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ยอดขายนะครับ ตอนนี้ก็ 200 กว่าตัวแล้วนะครับ ที่พี่น้องทั่วประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ นี่เวลาเราขยับน็อตนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ต้องให้อยู่รูเดียวกันนะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะเห็นการใช้งานก็สามารถเข้าไปดูรีวิว กดคำว่าวิดีโอได้เลยนะครับ ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้แหละในช่องนะ ก็จะขึ้นวิดีโอการใช้งานเห็นไหมครับนี่ เราขยับน็อตปุ๊บฟันมันก็จะลงเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราขยับมาด้านล่างนะครับนี่ด้านล่างนะครับ มองอยู่ฝั่งนี้เราพับขึ้นมันจะอยู่ด้านบนนะ แต่ว่าเราวางลงเนี่ยตัวนี้จะอยู่รู1รู2รู3รู4ครับรู1เนี่ยก็คือฟันลงเยอะเลยแหละสำหรับดินเปียกน้ำมีน้ำนะครับแล้วรู2เนี่ยคือระดับดินที่เปียกแฉะนะครับรู3รู4คือดินแห้งนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็การออกแบบโครงสร้างเนี่ยอยู่ที่ ระดับของใบผานเลย 22 นิ้ว ไถไปมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ มันจะเล็กลงเรื่อยๆเราก็สามารถปรับระดับได้อยู่ในขาที่เราตั้งสูตรคำนวณมาจากโรงงานผลิตเอ็ม ส.เจริญการช่างเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร 0887478136 ถ้าเกิน 200 กิโลผมก็ใช้ขนส่งเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ หรือว่าอยู่ภาคอีสานเกิน 200 กิโล ก็ขนส่งด่วนภาคอีสานส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับสินค้านะครับผม ก็ฝากเอาไว้ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอุปกรณ์เครื่องหว่านข้าวนะครับ พิเศษตัวช่วยเกษตรกรนะครับ ก็จะ ลงมาให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วง ทดสอบทดลองเพื่อจะให้ดีที่สุดให้ประสิทธิภาพดีที่สุด ผมจึงจะเอาออกมา จำหน่ายให้กับพี่น้องนะครับ ก็ตัวนี้เราพัฒนามาดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดของคราดติดรถไถของโรงงานเราแล้วนะครับ เป็นตัวปรับปรุงใหม่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ